คาร์ลอสคาร์ลอสมาหนึ่ง สองไป one two หนึ่ง สอง สามแล้วก็แทงมาลูกนี้เอ็มบัปเป้จี้เข้ามาจี้เข้ามายกมาลูกนี้มาคันแรดฟอร์ MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนต่อบอลทำชิ่ง one two ให้โหดและ smooth แล้วก็เป็นทีมเวิร์กมากที่สุดนะทุกคนนะ แบบว่าต่อเกมให้มันไหลลื่นให้มันเล่นง่ายแบบนี้นะ ใครที่ต่อบอลไม่เป็นก็มาดูกันคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็อาจจะมีหลายคนที่ว่าทำชิ่งจริงๆแล้วก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะ อันดับแรกให้เราดูแผนของเราก่อนนะ นี่ก็คือเบื้องต้นเลยนะทุกคนนะ ที่เราต้องรู้เกี่ยวกับแผนเรานะ ถ้าเราไม่เข้าใจแผนของเรานั้น เราก็จะไม่สามารถทำ one two ทำชิ่งอะไรได้ smooth นะ อย่างเช่นแผนของผมนั้นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ ก็ต้องให้ทุกคนเข้าใจกันว่าตำแหน่งของแต่ละตัวนั้นมันอยู่ตรงไหนนะ อย่างเช่นตัวของผมเนี่ย อย่างเช่นแบ็กซ้ายของผมนี้ก็จะส่งให้กลางได้แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็เราก็ดูว่ากองกลางของเรากับกองหน้าอยู่ตรงนี้เออไม่ใช่กองหน้าปีกนะ ปีกแล้วก็กองกลางตัวรุกของเรานะ มันอยู่ตรงนี้นะ ให้เรารู้ด้วย ว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนนะ ก็เนมาอย่างเช่นเนมาแล้วก็กองหน้ากองกลาง พวกปีกซ้ายปีกขวา ดี เอฟ ทั้งสองตัวอยู่ตรงไหน ว่าแผนของเราเป็นปีกสูงหรือปีกต่ำอะไรแบบนี้นะกลางเรามีกี่ตัวประมาณนี้ ถ้าเรารู้แล้วเราก็จะสามารถเข้าใจเกมแล้วก็ทำเกมรุกได้ดียิ่งขึ้นนะ แล้วก็ต่อบอลได้แบบ รู้จังหวะว่าตัวนักเตะของเรามันจะอยู่ตรงไหนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะเวลา เรา จะ one two นะ เราต้องรู้จักแผนของเราดีด้วยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ถ้าเราเข้าใจ ว่าแผนของเราเป็นแบบนี้แล้ว เวลาเราไปต่อบอลอะไร มันก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ไปดูวิธีการต่อบอลกันเลยนะครับ ว่าการทำชิ่งไม่ให้เสียบอลได้ง่าย ๆ แล้วก็เข้าไปยิงนั้นทำยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็อย่างเช่นจังหวะนี้นะ จังหวะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ สมมติว่าเราอยู่หลังเราก็ส่งไปแบบนี้ หลังจากนั้นให้เรามองตัวที่ว่างนะ ส่งไปปุ๊บ แล้วก็ให้เรามองอีกหนึ่งทีว่าตัวกลางของเรามันมีที่ว่างนะ แล้วก็ให้เราให้เป็น one two เข้าไปนะ กดพาสพร้อมกับอนาล็อกเลื่อนไปนะ มันจะเป็น one two นะ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งให้เรามองไปที่กองหน้านะ ให้ปุ๊บ ก็เป็น one two เหมือนกันนะทุกคนนะ ก็เวลาเรากดไปปุ๊บ จังหวะนี้เราต้อง ถ้าเป็นกองหน้าได้บอลเราต้องกดแทงกลับคืนนะ แล้วก็เป็น one two แทนนะ ห้ามกดพาสกลับคืนนะ ไม่งั้นมันจะผิดจังหวะไปนิดนึงนะ เวลาเราคืนแบบนี้นะ เห็นไหม จังหวะสุดท้ายให้เรากดแทงแล้วก็ แทงออกข้างแบบนี้เลยนะ ถ้าเราเข้าใจแผนของเราแล้วนะ ผมก็จะแทงประมาณนี้เลย เอาง่ายๆนะครับ ถ้าบอลถึงกองหน้าแล้วก็เวลาเราจะคืนกลับนั้นให้เรากดแทงนะ ไม่ต้องกดพาสนะ แต่ว่าถ้าบอลส่งไปข้างหน้าให้เรากดพาสนะ แต่ถ้าบอลคืนหลังให้เรากดแทงนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ